สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันภาษาพ่อลูก วันนี้อยู่กันในช่วงพาเพลย์เพลิน ซึ่งเราจะมาเล่นเกม Chronicles of Crime กัน ซึ่งเกม Chronicles of Crime นั้นจะมีอยู่ หลายภาคมาก แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นกล่องหลักกัน แล้วก็เป็น ด่านฉาก tutorial เนาะ ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่มีตัวเกม Chronicles of Crime นี้ก็สามารถไปดาวน์โหลด เวอร์ชัน Print and Play แล้วก็มาเล่นกันได้เนาะ อ่ะ ก็เราจะมาเล่นใน เวอร์ชัน Tutorial ซึ่งเกม Chronicle of Crime เนี่ยมาตัวเกมมันจะให้เรารับบทเป็น ประมาณ นักสืบ ซึ่งเราก็จะต้องไปคลี่คลายคดี ซึ่งอาจจะเป็นคดีฆาตกรรม หรืออาจจะเป็นคดีคนหาย คดีของหาย หรือคดีอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ฉากที่เราจะเลือกเล่น โดยตัวเกมนั้นจะต้อง ใช้ แอปพลิเคชันเนี่ยช่วยเล่นด้วย ซึ่ง ตัวเกมอ่ะมันจะต้องคอยสแกน QR code เนี่ยจะสังเกตได้ว่า ในแต่ละการ์ดในแต่ละสถานที่มันจะมี QR code อยู่ ซึ่งเราจะต้อง สแกน เดี๋ยววิธีเล่นจะเป็นยังไงจะ ค่อยๆสอนไปทีละนิดเล่นกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่งเริ่มต้นเวลาเราเล่นใช่ไหมเราก็จะอ่านเนื้อเรื่องว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ก็บอกว่าเนี่ยเราอยู่ที่สกอตแลนด์ยาร์ดคืออยู่ที่สถานีตำรวจเนาะแล้วทีนี้เราก็จะเจอกับ เนี่ย เบอร์ 33 ก็จะเป็นสารวัตรเนาะแล้วก็ไป คุยกอง ตัวละครตอนนี้เราก็จะเจอสารวัตรซึ่งเป็นเบอร์ 33 จากนั้น ก็ให้เรามาสแกนตัวสารวัตรเนาะ เป็นการสแกนก็คือจะเป็นการคุยกับเขา ตอนนี้สารวัตรก็ได้บอกว่า เนี่ยตอนนี้ได้เจอศพของหญิงชราคนหนึ่งเบอร์ 7เราก็จะไปคุยเบอร์ 7 มา ตอนนี้ก็คือเจอคนนี้เนาะเสียชีวิตอยู่ ที่บ้านพักของเธอ ก็ให้เอาเบอร์ 7 มาวางไว้ที่ตรงนี้ จะได้รู้ว่าเธอเสียชีวิตแล้ว จากนั้นก็ สังเกตดูว่าตอนนี้จะมีรูปสารวัตรอยู่ใช่ไหมก็คือหมายความว่าเราคุยกับสารวัตรอยู่ แล้วถ้าเกิดเราไปสแกนสิ่งของอย่างอื่น หรือไปสแกนคนหรือ อะไรก็แล้วแต่ก็จะกลายเป็นว่าเราถามสารวัตรถึงสิ่งของนั้นๆ ซึ่งในกรณีเราคุยกับสารวัตรแล้วเราจะมาสแกนกับ ผู้ตายนะคนนี้ก็หมายความว่าเราถามสารวัตรเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้อ่ะ ก็สแกนปุ๊บทีนี้ เมื่อสแกนเสร็จเรียบร้อย สารวัตรก็จะบอกว่าผู้หญิงคนนี้เธอชื่อว่าแอนนาเทเลอร์นะ เธอได้ถูกพบเป็นศพอยู่ที่บ้านพักของเธออยู่ใน Notting Hill District เบอร์ G ทีนี้เราก็จะมาคุยสถานที่ G ก็คือผู้หญิงชราคนนั้นก็ตายอยู่ที่ตัว G นะก็วางไว้สารวัตรก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้ ประมาณนี้ จากนั้นก็คือให้เรากด goodbye ก็คือเราเลิกคุยกับสารวัตรแล้วเนาะแล้วจากนั้นเราก็จะไปที่ ตัว G ซึ่งถ้าสังเกตดูใน แอปนะมันจะมีวันที่ แล้วก็เวลาด้วยก็คือว่าเวลาเราทำอะไรสักอย่าง เวลามันก็จะเดินเหมือนกับเราไปสถานที่สมมติดูนาฬิกานะตอนนี้9 โมง ใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็มาสแกนที่ตัว G ปุ๊บ ก็คือใช้เวลาไป20 นาทีแล้วก็คือเรา นั่งรถจากสถานีตำรวจไปที่ Notting Hill ซึ่ง เวลา ในเกมนี้มันจะส่งผลด้วยเหมือนกับว่าบางสถานที่สมมุติว่าเป็นร้านขายของเนาะถ้าเราไปตอนเช้า8 โมงถึง4 โมงเย็นร้านเปิดอยู่ เราจะไปหาคนคนหนึ่งที่อยู่ที่ร้านนั้นถ้าเกิดเราไปช่วงกลางวันเราก็เจอแต่ถ้าเกิดเราโอเออยู่ไปจนตอนเย็นหรือค่ำร้านปิดแล้วเวลาเราไปเราก็จะไม่เจอคนคนนั้น แล้วก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นสืบสวนคดีฆาตกรรมนะสมมุติศพรายแรกถูกฆ่าตายตอนเช้าแล้วเรามัวแต่ระเหยลอยชาย จนตอนเย็น ก็อาจจะมีศพโผล่ขึ้นมาอีกศพหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดเรายังไม่สามารถจัดการกับฆาตกรได้ ก็คือจะยกตัวอย่างให้เห็นว่าเวลาในเกมนี้ก็มีส่วน โอเคตอนนี้เราก็มาที่ ตัว G นะเราก็มาที่อพาร์ตเมนต์ของหญิงชราคนนี้ จากนั้นก็จะมีคำสั่งนี้ก็คือ Search the scene ก็คือให้เราไปสำรวจสถานที่เกิดเหตุเนาะก็จิ้ม จากนั้นมันก็จะมีบอกว่าถ้าเกิดเรามีแว่น ก็สามารถดูสามมิติได้แต่ตอนนี้เราไม่มีแว่นเราก็ดูแบบธรรมดาเนาะ เราก็จะเห็นสถานที่เกิดเหตุเนาะเจอศพคุณยายดูสยดสยองมากก็จะมีแมวเสียชีวิตด้วยแล้วนี้อะไร ซูมดูก็จะเจอก้อนขนมเค้ก มีกระดาษมันก็ ปึ๊บปึ๊บเลื่อนเลื่อนสำรวจดูก็พยายามดูของที่มันแบบ สำคัญน่าจะมีแรงจูงใจนี่ตรงนี้เราเจออะไรเนี่ย เราเจอกองไพ่โซลิแทร์จักรยานอยู่ตรงนี้ แล้วก็แมวตายนี่ข้างล่างอะไรเนี่ยดูไม่ออก ก็ น่าจะประมาณนี้ก็สำรวจดูไปเรื่อยๆ มีโทรศัพท์ทีนี้มันก็จะนับถอยหลังก็หมายความว่าเนี่ย หมดเวลาในการตรวจสอบตรงนี้แล้วซึ่งถ้าเกิดตรงนี้มันถามว่าเราจะตรวจสอบอีกไหมถ้าเราแยกเราก็ตรวจสอบอีกแต่ว่าเวลาทุกครั้งที่เราตรวจสอบเวลามันก็จะเดินไปเรื่อยไง เมื่อกี้เราได้2อย่างเนาะก็จะเจอขนมเค้ก กับ ไพ่บริดนะ ทีนี้เราก็จะต้องมารื้อกองพยานหลักฐานใช่ไหมเมื่อกี้เราเจอ ไพ่ก็จะไปอยู่ในหัวข้อ game and toy เนาะ แล้วเราก็เจอขนมเค้กก็อยู่ในหัวข้อ food ซึ่งตรงเนี้ยหัวข้อมันจะมีหลายอย่างมากเลย ก็แล้วแต่ว่ามันจะเจอว่าเราเจออะไรเนี่ยเจอขยะเจอกล่องเจอขวดเจอสัตว์เจอ น้ำยาเจอ กุญแจเจออะไรก็ว่าไปเจอรอยล้อเจออะไรนะแต่ในกรณีนี้เราเจอ2อย่างเนาะก็คือ food กับ game and toy อ่ะทีนี้เราก็สแกนสมมุติเราสแกน food ก่อนเนาะ food เรามาสแกน food ปึ๊บ ตอนนี้เราก็จะเจอครีมเค้ก ตกอยู่ใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยสามารถเอาไปให้นักวิทยาศาสตร์ตรวจสอบได้ ซึ่ง ในเกมนี้มันจะมีผู้ช่วยอยู่4คน อ่ะอันนี้ก็จะเป็น นักอาชญาวิทยานักอาชญากรรมวิทยาอะไรสักอย่าง ซึ่ง คนนี้เขาสามารถตรวจสอบปุ่มหลังของผู้คนได้เช่นอาจจะให้มาตรวจสอบคุณยายว่าเอ้ยคุณยายนี้มี พฤติกรรม อย่างไรบ้างหรือว่าเราจะมีผู้ต้องสงสัยคนอื่นเราก็ให้ไปตรวจสอบดูว่าเอ้ยผู้ต้องสงสัยของเราคนนั้นน่ะมีประวัติอาชญากรรมอย่างไรบ้างก็อาจจะเป็นคนฆ่าของเถื่อนมาก่อนหรืออาจจะเป็น คนที่แบบถังแตกเลยต้องการเงินหรืออะไรก็ว่าไป แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแฮกเกอร์แฮกเกอร์คนนี้เขาสามารถ สมมุติเราเจอโทรศัพท์มือถือในที่เกิดเหตุนะหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่มันล็อกรหัสอยู่เราก็เอาให้แฮกเกอร์มา แฮกโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์นั้นได้เพื่อที่จะเปิดดู ทีนี้ก็จะมานักวิทยาศาสตร์ก็สามารถตรวจสอบสิ่งของได้เหมือนกับกรณีเมื่อกี้เราเจอขนมเค้กใช่ไหมก็อาจจะเอาให้นักวิทยาศาสตร์ตรวจสอบดูว่าเฮ้ยในขนมเค้กมีส่วนผสมอะไรบ้างมียาพิษหรือเปล่า อะไรก็ว่าไป จากนั้นก็จะเป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นี้ก็สมมุติเราเจอศพคนหรือเจอชิ้นส่วนคนก็อาจจะให้ด็อกเตอร์มาคอย ตรวจดูได้ว่าศพนั้นมันตายมานานหรือยังหรือว่ามีบาดแผลหรือมีอะไรก็ว่าไปอ่ะก็ประมาณนั้นในกรณีนี้เขาแนะนำว่าให้ลองเอา นักวิทยาศาสตร์มาตรวจสอบขนมเค้กดูใช่ไหม อ่ะตอนนี้เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเราได้ item ที่มันถูกต้องแล้ว เป็นหลักฐานก็ให้เอามาวางไว้ตรงนี้นะ แล้วเมื่อกี้เราเจอ game and toy อีกอันนึงเนาะ ก็คือเราเจอไพ่บิดเราก็จะให้ มาสแกนดู ปึ๊บ เราก็เจอ กองไพ่บิดแล้ว ซึ่งเขาแนะนำว่าเนี่ยให้นักอาชญากรรมวิทยาเนี่ยตรวจสอบ ดูได้ เราก็ได้หลักฐานเข้ามาวางไว้อีกก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วทีนี้เราจะให้นักวิทยาศาสตร์มาตรวจขนมเค้กเราได้อย่างไรเราก็เอานักวิทยาศาสตร์มาแล้วก็สแกนนักวิทยาศาสตร์ ปึ๊บ พอเราสแกนนักวิทยาศาสตร์เสร็จจะสังเกตตรงนี้เห็นไหมว่าเราคุยกับใครอยู่ก็จะมีรูปของคนคนนั้นขึ้นอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็จะให้เขามา ตรวจขนมเค้กให้เรา ตอนนี้ตรวจขนมเค้กเรียบร้อยแล้ว เขาก็บอกว่าเนี่ย เจอ อะไรเนี่ย เจอยาพิษใช่ไหม ในปริมาณที่ไม่มากนักแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้หญิงชราเสียชีวิตได้แล้วจะเป็นดาวเบอร์4แล้วก็จะคุยอีกกองหนึ่งซึ่งจะเป็นกองพยานหลักฐาน เนี่ยก็จะเป็นดาวเบอร์4อ่ะก็ให้เอาหลักฐานมาวางไว้อีก ประมาณนี้ อ่ะทีนี้เราไม่คุยกับ นักวิทยาศาสตร์แล้วเราก็ goodbye เหมือนเดิมเราก็จะมาคุยกับ นักอาชญากรรมวิทยาเนาะ ก็เหมือนเดิมสแกนเขา ปึ๊บนะพอสแกนเสร็จก็มา hello เราก็ให้ตรวจสอบ มาตรวจสอบไพ่หน่อย ไพ่ที่เราเจอเมื่อกี้ ไหนล่ะโฟกัสหน่อยสิลูก เขาก็มานี่ เจอแล้วมันจะเป็นไพ่บิดแบบ อะไรนะ play by team ทีม2คนก็แสดงว่าต้องมี partner มาด้วย1คนใช่ไหม ทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ย ภูมิหลังของคุณยายคนนี้เขาก็จะเป็น สมาชิกอยู่ใน ชมรมไพ่บริดเนาะอยู่ที่อะไรเนี่ยเลสเตอร์สแควร์เบอร์ดี ทีนี้เรา goodbye เราก็ได้สถานที่ใหม่มาก็คือ A B C D นี่ได้สถานที่ใหม่มาก็คือพื้นที่ D เนาะทีนี้เราก็นั่งรถไปอีก นั่งรถไปทำยังไงเราก็สแกนที่ตัว D สแกนที่ตัว D ปึ๊บ เราก็มาที่ สโมสรบริดใช่ไหมเราก็บอกว่ามีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งก็คือผู้หญิงเบอร์4นะเป็นรูปคนเบอร์4เราก็มาคุยกองคน เบอร์4 1 2 3 4นี่ก็คือเจอคนนี้อยู่ที่ สมาคมด้วย จากนั้นเราจะทำไงต่อเราก็จะมาคุยกับเธอเราก็สแกนเธอ ปึ๊บ พอสแกนเสร็จก็บอกว่าเนี่ยฉันเป็นสมาชิกใหม่ของคลับนี้นะมีอะไรให้ฉันช่วยบ้างไหม เราจะทำไงล่ะเราก็ถาม เกี่ยวกับคุณยายที่เพิ่งตายไปว่ารู้จักคุณยายหรือเปล่าก็มาสแกนคุณยาย โชะ เธอก็จะบอกว่าคนนั้นเป็นประธานสโมสรบริดนี่เอง ก็เธอมี teammate อีกคนหนึ่งก็คือโรสเบอร์9โรสก็อยู่ที่นี่ด้วยวันนี้ เจอโรสแล้วใช่ไหม เราก็จะคุยอะไรอีกไหม ถามก็ได้นะก็คือสมมุติเราอยากถามเรื่องอาหารก็ถามได้จะถามเรื่องไพ่เมื่อกี้ก็ถามได้หรือจะมาถามเรื่องยาพิษก็ถามได้แต่บางทีถ้าเกิดถามในเรื่องที่เขาไม่รู้มันก็จะกลายเป็นการเสียเวลาไปเปล่าๆอ่ะสมมุติเราถามเรื่องขนมเค้กนะ ไม่สิเมื่อกี้เขาบอกเรื่องโรสเบอร์9ใช่ไหม ที่เป็นนี่โรสเบอร์9ใช่ไหมที่บอกว่าเป็น คู่แข่งไม่ใช่เป็น teammate แล้วก็ ตอนนี้ยังคุยอยู่กับเจนนี่ใช่ไหมก็มาถามว่า นี่รู้จักกับโรสเบอร์9ไหมเนี่ยโรสก็เป็น คู่แข่งแล้วก็มักจะ อะไรนะ ทุ่มเถียงกันกับ แอนนาผู้ตายใช่ไหมอยู่บ่อยๆ แล้วก็เนี่ย โรสได้เอาเค้กไปให้แอนนาด้วยเมื่อวานอ้าวได้เรื่องแล้วก็คือเค้กที่มันมียาพิษใช่ไหมโรสเบอร์9เป็นคนเอามาให้ ทีนี้เราก็ได้หลักฐานพอสมควรแล้ว goodbye กันไปก่อน จากนั้นเราก็จะมาคุยกับโรสเบอร์9ก็สแกนโรส โชะสแกนโรสเสร็จแล้วเราก็ถามเรื่องอะไรดีถามเรื่องขนมเค้กเลยแล้วกันเราตรงประเด็นเลยนะเธอเอาขนมเค้กใส่ยาพิษไปให้เขาใช่ไหม ก็สแกนปุ๊บ สแกนเสร็จก็บอกโอ้ใช่แล้วฉัน ขอสารภาพฉันส่งเค้กอันนั้นไปให้เธอเองแหละก็หวังว่าจะให้เธอป่วยแล้วก็จะได้แบบไม่ต้องไปแข่ง ในงานพรุ่งนี้ก็คือเขาทะเลาะกันไงโกรธกันก็แบบที่เอาไปแกล้งอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ว่าพิษอ่อนๆก็จริงอ่ะแต่ว่าโรสอ่ะไอนาเนี่ยมันแก่แล้วไง พอโดนยาพิษเข้าไปนิดหน่อยก็ทำให้ถึงเสียชีวิตได้เนี่ยเขาบอกว่าฉันไม่ได้ต้องการให้เธอตายเลย นะตอนนี้เราก็ได้พยานหลักฐานอะไรครบเรียบร้อยหมดแล้วเขาก็บอกว่าให้เรากลับไปที่สกอตแลนด์ยาร์ดนะเราก็มาสแกนสกอตแลนด์ยาร์ด ปึ๊บเราก็กลับมาที่สถานีตำรวจ พอเรากลับมาที่สถานีตำรวจเสร็จ มันก็จะมีให้ solve the case คือให้เราไขปริศนาแล้วแหละก็คือ ถ้าเป็นคินไดจีก็จะบอกว่าปริศนาทั้งหมดไขกระจ่างแล้วผู้ร้ายอยู่ใน กลุ่มพวกเรานี่เอง อะไรประมาณนั้นถ้าเป็นโคนันก็ถึงช่วงที่เอาเข็มยาสลบยิงใส่โมริโคโกโร่แล้วแหละอ่ะเราก็มา solve the case กันว่าจะ solve จริงๆไหมก็ yes ไป อ่ะ ทีนี้ก็ถามว่าใครฆ่าแอนนาเบอร์7ใครฆ่าแอนนาเบอร์7ใช่ไหมเราก็รู้แล้วว่าคนฆ่าก็คือนี่โรสเบอร์9ใช่ไหม เราก็มาสแกนโรสเบอร์9ปึ๊บ เธอฆ่าทำไม ฆ่าทำไมก็ทะเลาะกันเรื่องไพ่บิดใช่ไหมเพราะว่ามันจะไปแข่งกันแล้วมันก็ทะเลาะกันนี่ทะเลาะเพราะเรื่องไพ่เราก็มาสแกนไพ่ โจ๊ะโอเค จากนั้นก็ อาวุธฆาตกรรม คืออะไรอาวุธที่ใช้ก็คือ นี่ ปึ๊บยาพิษใช่ไหมเราก็กด สแกนยาพิษปึ๊บโอเค ก็เรียบร้อยเราก็สามารถแก้ไขปริศนานี้ได้ ทีนี้มันก็จะมีสรุปคะแนนให้เราดูว่าเนี่ย อะไรเนี่ย ใครฆ่าก็โรถเบอร์9ใช่ไหมแล้วก็ฆ่าเพราะทำไมเพราะว่ามีปัญหากันเรื่องแข่งไพ่บิดแล้วก็ อาวุธฆาตกรรมก็คือยาพิษ ก็สรุปคะแนน ก็130เต็ม100อะไรประมาณนั้นแล้วถ้าเกิดเราสรุปฆาตกรรมสรุปเหตุการณ์แล้วทีนี้ มันไม่ถูกอ่ะแล้วเราไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็กดดู solution ได้ solution มันก็จะบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างอันนี้ก็ค่อยไปดูกันเอาเองแล้วกัน ก็ คงจะเท่านี้ เป็นไงบ้างครับ <laughs> Chronicles of Crime ดูเหมือนง่ายนะเพราะว่าไอ้นี้เล่นเป็นแบบ tutorial ไงทีนี้ในความเป็นจริงอ่ะพอตอนไปเล่นฉาก เนื้อเรื่องเข้าเกมจริงๆอ่ะ มันจะซับซ้อนพอสมควรเลย แม้กระทั่งฉาก easy บางทีก็แบบ หาแรงจูงใจฆาตกรอะไรไม่ได้ ตอนเล่น medium แค่เล่น medium อ่ะผมก็แบบเวียนหัวไปหลายตลบแล้ว <laughs> แนะนำว่าถ้าเกิดเล่นควรจะเล่นสัก 2-3 คนมันได้ช่วยกันคิดช่วยกันดูหน่อย เพราะบางทีดูไม่ทันคิดไม่ออกแบบเราต้องคอยจินตนาการด้วยเอาเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นคนร้ายมันทำอะไรมันมีแรงจูงใจอะไรมันใช้อะไรเป็น อาวุธหรือว่ามันอ่ะนะไม่ spoil มากไปกว่านี้ไว้ค่อยไปลองเล่นกันดู โอเควันนี้ก็คงจะเท่านี้ ก็อย่าลืม คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ <laughs> วันนี้เราเปลี่ยนกล้องแล้วเราก็เปลี่ยน ตัวโปรแกรมตัดต่อน่าจะ ชัดขึ้นเพราะก่อนหน้านี้เพิ่งสังเกตเห็นว่าคลิป 480 มาตลอดเลย รอบนี้จะพยายามทำให้ชัดเวลาเปิดดูก็จะได้เห็นชัดๆโอเคขอบคุณมากนะครับวันนี้สวัสดีครับ